ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมเล่นมาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยต้องจำเป็นต้องเล่นตำแหน่ง offlane นะครับ พอดีว่ามีไก่แย่งป่าพี่ไปนะครับผม ซึ่งขอบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นการเล่นในคอมครั้งแรกของพี่เลยนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ดีขนาดไหน คือตั้งแต่ rank อ่าตั้งแต่ rank เริ่มต้นจนถึง rank Commander หนึ่งห้าดาวเนี่ยผมเล่นผ่านมือถือนะ แต่พอเป็นเกมสุดท้ายจะขึ้นคอนไงก็เลยแบบอยากจะอัดคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น งานนี้เดี๋ยวมึงมีตายแน่คือน้องๆก็น่าจะรู้นะครับว่าพี่นี่เป็นอันดับหนึ่งของ ROV ด้วยนะ เห็นเล่น FreeFire อันดับหนึ่งแบบนี้ ROV ผมก็อันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เลือดน้อยแล้วก็ไม่หวั่นนะครับผม คือเราต้องตีเราต้องถอยเรื่อยๆนะ โอ้โห ของก่อนนะ เพราะว่ารอบนี้ซิปแบบ ซิปออกของโคตรกากอะครับ คือน้องๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมพี่แบบเก่งจังเรื่องออกของ คือพี่ก็เคยไปแข่งระดับโลกมาแล้วนะฮะ Pro League ระดับโลกก่อนที่ยุค FreeFire จะเปิดอีกนะ แล้วก็ทีนี้ก็มี ROV กำเนิดขึ้นมาพี่ก็เลยไปแข่งอันดับโลก คือป่ามันไม่มาฟาร์มสักทีผมต้องขโมยมันนะ ซิวเอาไม่ได้นะ เพราะว่าป่าเราไม่อยู่ ผมรู้มันอยู่ในป่ากด skill สองวิ่งผ่านเอ๊ะ ไปได้แดก เจ้าพี่มันยังช้าไปสิบปีนะไอ้น้อง อันดับหนึ่งไม่ยอมแตกง่ายๆเลยเอ้ยเดี๋ยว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 กูรอเล่นกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ มาดิครับ ตามด้วย buff ฟ้าต่อเลย buff ฟ้าก็เฮียแล้ว ตามด้วย buff แดง ชอบแย่งกูป่าแล้วใช่ไหมไอ้เฮีย แล้วดูชื่อมันด้วยนะผมมันชื่อว่ารับปั๊มแรงนะไอ้บัตเตอร์ไฟอ่ะไม่รู้ว่าท้ายเกมจะทำเฮียอะไรได้ปะคือเราเล่นนะครับผมเราต้องพยายามตี creep นะฮะเพราะว่าถ้าป่ามันไม่มาเราก็เราก็ทำการแย่งเอาเลยครับผม เพราะว่าจะเป็นการเพิ่ม เพิ่มเขาเรียกว่าตังค์นะฮะ คือเอาง่ายคือคือมึงรีบตีแล้วให้มันเกิดใหม่อย่างเงี้ยเวลาป่ามึงมาฟาร์มเนี่ย แล้วก็เราจะให้ป่ามาฟาร์มได้เรื่อยๆนะ คือมันจะเกิดความต่อเนื่องกันโอ้โหเฮียตังยีน่าแบบนำสัสๆอ่ะ อ้าวสวยดีครับลุงตู่ลุงตู่ไม่อยู่ ไอ้เฮียลุงโอ้โหไม่กันป้อมดีจัดมาดิครับ ผมต้องล็อกเทลให้ได้ยังไงเทลเออโดนดักไปทีนึง หวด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 เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้เฮียใจเย็นดิโอ้โหพ่อมึงเอ้ยติดแงกวันหลังนะครับ จี เอ็ม พยายามแบบทำหินให้มันเรียบๆหน่อยนะครับ คือเมื่อกี้แบบโอ้โหผมไม่ไหวอะผมติดแงกอะทุกคน เอาเอาตายโง่โอ้ยไม่ตายวะ เอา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 เด็กหลงเหรอหลงเหรอไอ้เหี้ยซีฟมึงทำพ่อมึงอะไรของมึงวะเนี่ย เอาเอาเอามาขังดีครับขังดีครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเทลเทลเทลไอ้เหี้ยชิบหายถอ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 ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปแล้วบัตกูบัตกู เออโดนแดกไปแล้วมึงบัต ทุกคนครับซิลมาแล้วซิลมาซิลมา ผมควรทำไงดีวะเนี่ย เอ้ยเทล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 ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเบ้าชิบหาย ใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็น ถอยยาวเลยจังหวะนี้เพื่อน เฮ้ยเราเราต้องปล่อย creep นะ จังหวะชนละมุนเราต้องแอบแอบเอา creep ไป เออใจเย็นดิใจเย็นดิ เจ้าเหรอเพื่อนได้นะได้นะมาดิ เฮ้อปัดไหวเฮียเอ้าทำไมบัสมึงไม่ได้วะน่ะ แตก
An ally has been defeated.
เรียบร้อยโง่จัดไอ้เฮียเพื่อนกูเนี่ย
Shut down.
โอ้โหไปแจก shutdown อีกเอเวนเนอะ มา ทีนี้จะเป็นการปิดฉาก โอ้โหกลัวไม่ได้สักทีไปไอ้เฮีย จะยากขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ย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 เอาดิมาดิมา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 ดิครับยังไงเพื่อน เพื่อน รอรอกูก่อน สาวมาปันปันหวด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  เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดือดจัดว่ะเดือดจัดว่ะเดือดจัดว่ะ ไอ้เหี้ยโคตรเดือดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาเอาเอาห้าวเหรอห้าวเหรอ ไปไปไปถอยถอยถอย โอ้โหเพื่อนกูนี่แบบโคตรกากเลยตอนเนี้ย ขอวาร์ปกลับแป๊บ เฮ้ยบัสถ้ามึงไปมันได้หมดเลยนะเว้ย แตก สวยโคตรตึงอ่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นอีกเกมเดียวก็จะขึ้นคอนก็ตึงอย่างธรรมดานะ ซิวอยู่ข้างล่างเราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะ เราจะค่อยๆแอบเอาเลนล่างไปเรื่อย อ่ะสวยดิสวยดิแตก เยี่ยมเยี่ยม ทำดีมากลูกน้องอันนี้ก็เป็นลูกน้องของพี่นะครับที่ ที่มาคอยแบบ มาเป็นมาคอยปกป้องพี่เวลาพี่เล่นแรงนะครับทุกคน เอ้ยเอ้ยสวยสวย อ้าว เอาเรียบร้อยนะแตกนะเป็นไงล่ะชัดดาวไปทีเลย ไอ้เฮียเรียนกลางได้อะ
An enemy has been defeated.
สวย แต่ว่าผมต้องรีบไปเลนล่างนะเพราะว่า
Your tower has been destroyed.
เพราะว่าเราจะแอบดันเลนล่าง เราถ้าเราเล่น offlane นะครับผมเราพยายามเคลียร์ creep เลนล่างกับเลนกลางนะ คือเราไม่ควรไปอยู่เลนบนนะถ้าหากว่าไม่มีการสลับ อ่าชนละมุนแบบนี้ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอโจรโจรจะหลอยป้อมนะหลอยป้อมนะครับหลอยป้อมนะ โอเคเกมนี้ไม่มีอะไรสำคัญยิ่งไปกว่าป้อมละ เอาไอ้เฮียชิบหายเลนกลาง เลนกลางว่ะ ผมว่าผมไปไม่ทันนะเดี๋ยวเอาแม่งกูแถบนะกูแถบนะไม่มีใครไปกันกูแถบนะแถบนะ เอ้ยลุงตู่มาใจเย็นลุงตู่ลุงตู่ใจเย็นลุงตู่ ไปแล้วเด้อไปอยู่ละ โอ้โหป้อมมึงเดี๋ยวไปครึ่งหลอดแล้วนะ เจ้าเหรอยีน่าเจ้าเหรอจะวัดกับพี่ไหมล่ะน้อง เฮ้ยสวยสิ บัฟฟ้า มานี่ไอซิว มาดิเพื่อนเพื่อนตามกูหน่อยตามกูดิ เอ้ยเดี๋ยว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 เอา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 เดี๋ยว ไอ้เหี้ยกูรอดได้ไงไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออสวยสวยไอ้น้องทำดีทำดี อ่าไอซิปนี่พี่ก็จ้างมาประมาณสองหมื่นแล้วผมให้มันมาเล่นแท้งให้ผมนะครับ เอาเอา เอาเอาเอาโดนขังดิเอาเฮียเว้า โอ้โหกูตาย ไอ้เฮียมันเอาเคดัสไม่ฟังกูเลยเนี่ยนั่นไง ไม่มีใครมาเลยไอสัตว์เอ้ยจบแล้ว ฟาร์มป่ากูนี่กากมากเลยไม่ส่งกับจ้างมาราคาสองแสนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเทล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  มึงมาดิไอ้บัส ได้นะได้นะ เอาเทลเทลเทลเปิดช่องโหว่อะ มาดิไอ้เหี้ยชะตามึงขาดแล้วไปไหน ดึงมาหวดหวดหวดเข้าไป อ่ะบัสมึงหนีไปเลยโอเคกูรับ damage ให้ มายังไงมาดิโอ้โหพ่อมึงสิบหนึ่ง โอ้สิบลุมหนึ่งไม่งั้นผมคงไม่ตาย โอ้โหเฮีย เกมรู้สึกว่าจะเสียเปรียบแล้ว นี่เฮ้ยมันเอา dark ว่ะ แต่ว่าแบบสลับพี่อันดับหนึ่งของวงการ ROV นะครับคือผมไม่กลัวครับผมถึงมันจะเอาคองหรือว่าเอา dark นะครับผม เฮ้ยแท็ก ดูนะครับผมแต่ผมจะพลิกเกมให้ดูนะ ซึ่งตอนนี้แบบยีน่าเป็นตัวทำเกมหนูจะฆ่ายีน่าดูมึงมาแล้วจะไหมมานี่ดิ หวดหวดหวดเข้าให้ เออเออ shutdown ไปดิ เอาเอาเอาโอมาโอมาโอมาคามาโนยังไง มันไม่กล้าว่ะ ตอนนี้เราได้ก่อเกิดมาละ ไปเคลียร์คลิปดิไอซิป โอ้โห ก็แบบไม่พ้น คิดยังไงเนี่ยให้หัวหน้ามาเคลียร์คลิปเนี่ยอัลโหล ผมว่าเราจบได้นะเกมนี้เราแบบ easy ชนะชิวๆโอ้โหไอสัตว์ นี่มึง creep หรืออะไรเนี่ยโคตรเยอะ เฮ้ยตอนนี้ไหวไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ผมต้องตีป้อมไม่ทันผมต้องตีป้อมไม่ทัน ยังไงผมต้องทำทุกอย่างเพื่อได้ตีป้อมสักครั้งหนึ่ง ไอ้ปีเกอร์ไป skill สองเร็ว โอเมนวางแซ่แล้ววิ่งเลยลูก ไอ้เหี้ยเลยแล้วจะไม่ทันเอาติดแยก เอ้ยโอ้โหโอเมนทำไมมึงไม่ทิ้งแซ่แล้วมึงวิ่งวะมันวิ่งช้า โอ้โห โอ้โห ถ้าไม่โหดจริงขึ้นไม่ได้เลยครับน้องๆ very good นี่นะครับผมก็บ่งบอกว่าพี่เนี่ยอยู่อันดับหนึ่งของวงการ ROV เลยครับทุกคน แม้แต่วงการ Free Fire พี่ก็ยังอยู่อันดับหนึ่ง ไม่มีใครสามารถล้มพี่ได้นะครับทุกคน เอ็ม วี พี ทำไมบัตเตอร์ไฟได้ผมรู้แล้วเมื่อกี้เกมมัน bug ที่จริงนะผมควรจะได้ เอ็ม วี พี แต่ว่าบัตมันได้ไงโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับสร้างเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ